แม่ฮ่องสอน ชื่อที่แปลได้ความหมายว่า เมืองแห่งร่องน้ำฝึกช้าง จังหวัดที่เต็มไปด้วยผืนป่า ภูเขา และแหล่งต้นน้ำที่เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำถึงสามสายได้แก่ แม่น้ำปาย แม่น้ำยวม และแม่น้ำเมย ซึ่งแม่น้ำทั้งสามต่างไหลลงสู่แม่น้ำสาละวิน ที่เรียกได้ว่าเป็นแม่น้ำนานาชาติ ธรรมชาติของน้ำคือไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ซึ่งในแต่ละปีแม่น้ำทั้งสามสายก็ไม่เคยเหือดแห้ง เปรียบเสมือนเส้นเลือดหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของชาวแม่ฮ่องสอน หล่อหลอมให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พลังของน้ำคือพลังอันยิ่งใหญ่ สามารถแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานอันมหาศาล และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ในประเทศออสเตรเลีย ทางตอนเหนือของรัฐวิกตอเรีย ที่มีภูมิประเทศเป็นภูเขา ใกล้เคียงกับจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีโครงการที่แปลเปลี่ยนพลังงานน้ำเป็นพลังงานไฟฟ้า โดยไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ที่เรียกว่า โบกองไฮโดรพาวเวอร์โปรเจกต์ โดยใช้พลังงานของน้ำที่ไหลลงจากที่สูงสู่ที่ต่ำ โดยการกักเก็บน้ำบางส่วน แล้วปล่อยน้ำบางส่วนไหลผ่านท่อที่มีความลาดชัน เพื่อเพิ่มพลังงาน ก่อนไหลผ่านเทอร์ไบน์เพื่อแปลเปลี่ยนพลังงานน้ำเป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งโครงการดังกล่าวสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าได้มากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมกะวัตต์ หรือเกือบหนึ่งในสี่ของการผลิตไฟฟ้าจากเขื่อนภูมิพล อีกทั้งน้ำที่ไหลผ่านท่อเพื่อนำมาสร้างเป็นพลังงานนี้ ก็ยังไหลกลับลงสู่สายน้ำเส้นเดิม โดยไม่เสียพื้นที่ป่าต้นน้ำมหาศาลกักเก็บน้ำแบบเขื่อนขนาดใหญ่อีกด้วย ซึ่งถ้าโครงการนี้สามารถเกิดขึ้นได้ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชื่อว่าพลังงานไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจะเป็นประโยชน์ต่อตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอน ต่อจังหวัดใกล้เคียง รวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านที่เรากำลังจะเข้าสู่ เอ อี ซี ในไม่ช้านี้